ฝ่ายขาว นางสาวยานิสาวันสุข สังกัดโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา พบกับฝ่ายน้ำเงิน นางสาวสุวพิษแก้วพิกุล สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษ กรรมการผู้ตัดสิน นายไกรวิทย์เยี่ยมรำ ผลการแข่งขัน ฝ่ายน้ำเงิน นางสาวสุวพิษแก้วพิกุล สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษเป็นฝ่ายชนะ
รุ่นชาย รุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบ กิโลกรัม ฝ่ายขาว นายศิรวิทย์ พิสิทธิ์แก้วภากร สังกัดโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยา พบกับฝ่ายน้ำเงิน นายชัยวัฒน์บุญน้อม สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษ กรรมการผู้ตัดสิน นายไกรวิทย์เยี่ยมรำ ผลการแข่งขัน ฝ่ายน้ำเงิน นายชัยวัฒน์ มีนอง สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษเป็นฝ่ายชนะ
ฝ่ายขาว นายอมรินทร์ ชัยรัตน์ สังกัดโรงเรียนกันทรารมย์ พบกับฝ่ายน้ำเงิน เด็กชายจิรพัฒน์คำเสียง สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษ กรรมการผู้ตัดสิน นางสาวพรชิตาเอี่ยมศรีทอง ผลการแข่งขัน ฝ่ายน้ำเงิน เด็กชายธีรพัฒน์คำเสียง สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษเป็นฝ่ายชนะ
ผลการแข่งขัน ฝ่ายขาว นางสาวไตรยากร ฉิมศิลา สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติเป็นฝ่ายชนะไป
ไม่เกิน เจ็ดสิบสาม กิโลกรัม ฝ่ายขาว นายวิชพล พรหมเสน สังกัดโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีสะเกษ พบกับฝ่ายน้ำเงิน สิทธิศักดิ์ กิ่งอ้วน สังกัดโรงเรียนกระแชงวิทยา กรรมการผู้ตัดสิน นางสาวพรชิตาเอี่ยมศรีทอง